สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะ วันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ เรื่องราวของการงานการเงินและความรักนะคะ วางแผนกันค่ะ ภาพรวมค่ะ ครึ่งเดือนหลังค่ะ ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำ ชีวิต balance สมดุลลงตัวแล้วนะคะ เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่คุ้นเคยนะคะ คิดถึงเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยกันบุตรหลานบริวารนะคะ เคยร่วมการงาน มีลาภผลร่วมกันมาเก่าก่อน แล้วเขาไปแล้วไปรับเขากลับมาหรือไม่ เขาก็กลับมานะคะ มาร่วมความยินดีนะ การเงินรายได้มีลาภผลฟลุกๆนะยังสนับสนุนกันต่อไปค่ะ การเงินค่ะ ลาภผล การติดต่อ เจรจาค้าขาย มีลาภผลเข้ามาเล็กๆ ผสมน้อยค่ะ การงานอาชีพนี้ก็ได้ ลาภนะคะ ได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งที่ทำด้วยรักนะคะ มีโอกาสได้ ฉลองความ สุขการเริ่มต้น ที่ถูกใจ อาหารการกินพร้อม สิ่งที่ปรารถนาเริ่มต้นได้ดีค่ะ ถูกใจมาก อดีตจบไปแล้วค่ะ ได้เรียนรู้ล้มร้อยครั้งลุกให้มากกว่า101 ครั้งนะคะ เป็นผู้มีประสบการณ์ เคราะห์ทุกโศกเศร้า ก็ได้เรียนรู้ ก็เกิดความมั่นคงของชีวิตที่เข้มแข็งนะ การงานเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิต ล้มลุกคลุกคลานนะ เดินทางไปหลายถิ่นที่หาลาภผล อังคารครูท่านทักนะก็ได้ ลาภ จากการ เงินรายได้ร่วมกันผูกพันกัน ตนเองก็ได้บริหารเป็นเหมือน ผู้นำนักปกครองนะคะ อดีตที่ ผ่านไปได้เรียนรู้เป็นประสบการณ์นะคะ แสวงหาความก้าวหน้า ก็ได้ ทำการงานใหญ่งานเกี่ยวข้องกับการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น เป็นข้าราชการค่ะ เป็นใหญ่เป็นโตค่ะ อนาคตอันใกล้ไม่ไกลนี่ก็ได้เริ่มต้นทำ สิ่งใหม่ๆนะคะด้วยความเฉลียวฉลาดคิดสร้างสรรค์ลงมือทำนะคะเจรจาคล่องค่ะงานต่างประเทศค่ะการติดต่อค้าขายอันนี้ก็ได้เริ่มต้นเป็นสายโมก็ใช่นะคะเจรจา เฉลียวฉลาดก็สิ่งที่ได้มาก็รุ่งเรืองประสบความสำเร็จในรอบ 12 ปีต่อมานะคะได้ใช้ ความคิดนะคะ เจรจาติดต่อค้าขายงานออนไลน์งานติดต่อสื่อโซเชียลมีเดียสำเร็จพบรักที่ถูกใจนี่ก็เป็น รักทางไกลรักออนไลน์ปาฏิหาริย์จะปรากฏนะคะก็ได้พบกับ ความสุข มาเยือนอีกครั้งหนึ่ง ขยายผลออกไปนะคะถ้า ผิดหวังก็ เดินไปให้ห่างไกลนะคะกับอดีต เดินหน้าต่อไปก็รุ่งเรืองค่ะมีการเงินก้อนโตเลยนะคะการเงินค่ะ ยศศักดิ์ตำแหน่งนี้มั่นคงเป็นผู้บริหารมีโอกาสได้เป็น หัวหน้างานนะคะงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะล้มลุกคลุกคลานมาเป็นประสบการณ์ตนเองก็ได้ลงทุนต่อเนื่องต่อไปก็สำเร็จนะคะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงการเงินนี่ดีมาก เล็งไปที่ลาภผลจาก การติดต่อค้าขายกับคน ไกลคนต่างถิ่น การเงินดีมากมั่งคั่งมั่นคงเป็นเศรษฐีแล้ว ไม่มีปัญหาด้านการเงินนะคะได้ลาภจากทางไกล กับการงานที่ บริหารนะคะ มีปัญหาอะไรก็เข้าหาผู้ ช่วยเหลือมีนะคะไม่ได้ทำอะไรตามลำพัง สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจเป็นบุคคลที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ใครจะ ไปไหนไปเหยียบดาวตามใจเขานะคะเราไม่ไปยุ่งวุ่นวายก็ถอยให้ห่างก็ ไม่เกี่ยวข้องกับ สิ่งเก่าๆนะคะสิ่งที่ไกลกันไปแล้วค่ะ สิ่งที่ คิดเอาไว้ในใจนี่ก็ อ่อนโยนนิ่มนวลกับตนเองนะคะก็ได้พบกับเพศตรงข้าม เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม ผู้ มี ความเกื้อกูลอุปถัมภ์ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ อนาคตอันไกลไม่ไกลในการได้เริ่มต้นด้วย การเดินทางติดต่อค้าขายนะคะทางไกลนะติดต่อการเดินทางทั้งระยะสั้นและไกลนะคะก็ได้พบกับ การผ่านพ้นอุปสรรคปัญหารุ่งเรืองมากนะคะในรอบ 12 ปีต่อมานะคะมั่นคงด้วย ความเฉลียวฉลาดในการลงทุนการค้าค่ะมีการเงินมั่นคงค่ะ อนาคตอันใกล้ไม่ไกลนี้เริ่มต้นก็ได้ทำการงานการค้า ติดต่อ การเจรจาคิดเขียน เฉลียวฉลาดมากค่ะ มีปัญญาดีค่ะ มีความอดทนมากยิ่งขึ้นจากประสบการณ์ ก็ลันลาแล้วนะคะก็ได้พบกับการเดินทางชีวิตใหม่เพิ่งจะเริ่มต้น ได้ติดต่อกับผู้คนต่างที่ต่างถิ่นตนเองก็ทันสมัยนะคะได้รับผิดชอบชีวิต ไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อนแล้วก็ไม่เดือดร้อนใครนี่ก็ได้ทำงานอิสระนะความคิดก็ อิสระนะคะ ได้ติดต่อค้าขายกับคนต่างชาติต่างถิ่นนะขายของสินค้าเอาใจตลาดเอาใจวัยรุ่นนะคะ ชีวิตใหม่เริ่มต้นด้วยความสดใสเบิกบาน ได้ทำงานอิสระ การเริ่มต้นเริ่มที่ก้าวแรกนะคะก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ ก็มีการเงินเข้ามานะคะจากคน ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไกลสัญจรไปมาตนเองก็ได้พบกับคนแปลกถิ่นนะคะมาสนับสนุนให้มีการเงินมั่นคงจากการลงทุนได้ลาภจากคนไกลค่ะ เป็นเศรษฐีมั่งคั่งรู้คุณค่าการเงิน ที่หลั่งไหลมาจากการที่ได้เริ่มต้น ถูกใจค่ะ ได้ใช้ปัญญาความคิดสร้างสรรค์ฝันเป็นจริงค่ะไล่ล่าความฝันเป็นจริงเป็นคนใจคอกว้างขวางเปิดเผยนะจินตนาการกว้างไกลนะไปไกลถึงต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ขยันหารักก็ได้ทำงานที่ใฝ่ฝันด้วยรักนะคนขยันคิดขยันทำค่ะ นะก็มีความสุขนะจะให้ทุกข์ได้อย่างไรโชคดีนี้ก็ได้ทำงานที่รักทำไปอีกยาวไกล จนแก่จนเฒ่าเลยนะคะงานนี้ยั่งยืนค่ะมีความสุขกับการใช้ความคิดไอเดียสร้างสรรค์เป็นผลงานที่ ให้ได้ผลตอบแทนคือการเงินที่มั่นคงก็สบายขึ้นไปอีกนะคะก็ได้ดูผู้คนรายล้อมได้ พักฟื้นคืนชีพขึ้นมานี่ก็ได้พบกับความสุขกับสิ่งที่ลงมือทำด้วยความคิดฝันด้วยความตั้งใจจริงนะคะ ก็ได้ทำการงานต่างแดนงานต่างประเทศงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดสติปัญญาความสามารถนะคะมีไอเดียสร้างสรรค์งานออนไลน์งานต่างประเทศนะคะงานไอเดียสร้างสรรค์นี้ก็ได้พบกับ ความคิดสติปัญญาความสามารถนะมีไอเดียสร้างสรรค์นะคะคนเฉลียวฉลาดสามารถเจรจาค้าขายด้วยความคิดแล่นมากนะคะติดต่อเจรจาการขีดเขียนนี้ มีไอเดียสร้างสรรค์บรรเจิดมากนะคะ การเริ่มต้นนี้ก็เริ่มด้วยประสบการณ์นะคะงานนี้งานออนไลน์งานติดต่อการคิดดีพูดดีเจรจาเพราะเจรจาคล่องสิ่งที่เป็นผลตอบแทนกลับมานี่ก็ได้สามารถใช้ความรู้นะแก้ไขปัญหาให้ตัวเองได้ถูกใจแล้วก็ ถูกใจกับการคิดไอเดียสร้างสรรค์นี้ก็สามารถแก้ไขปัญหา ได้สร้างสรรค์ความดีงามต่อไปกับการที่ตนเองได้ฉลองความสำเร็จกับการเริ่มต้น ผจญภัยครั้งใหม่ที่มีความสุขสนุกสนานนะคะได้ พบกับความ สดใสเบิกบานนะมีความคิดอิสระมากนะงานออนไลน์งานติดต่อพบรัก ที่ถูกใจนะคะการเริ่มต้นนี้ก็ได้ ถูกใจกับ นะ รักทางไกลเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยนะคะ คนทางไกลค่ะได้ทำในสิ่งเดียวกัน กับเพื่อนเก่านะคะติดต่อรักออนไลน์รักทางไกลนี้ก็เป็นการเริ่มต้น ใหม่อีกครั้งค่ะ ฉลองความ ยินดี กับชีวิตนะคะ ได้ คิดสร้างสรรค์ ฝันลงมือทำ สำเร็จ Abundant อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะยิ่งเอายิ่งอดยิ่งสละให้หมดยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ มีชีวิตอิสระไม่ไปยึดมั่นถือมั่นค่ะ Friendship set on fire forget me not อย่าลืมฉันยังคง ผูกสมัครรักใครติดต่อกับ เพื่อน คนไกลนะ ด้วย การติดต่อกันทาง ไอเดียสร้างสรรค์ได้ทำในสิ่งเดียวกันค่ะ นะ เอียงหูฟังเพื่อนบ้านนะกลมเกลียวปองดอง harmony นะเอียงหูฟังเพื่อนบ้านรักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเองค่ะ ฉลองความสำเร็จกับการ ได้ พบกับการ มีเป้าหมายนะคะ ความรุ่งเรือง ด้วยปัญญาความรู้ มีโครงการที่ใช้ สติปัญญาความสามารถความคิดสดใสค่ะรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จกับ การใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะโชคดีค่ะ